บอกตรงนะตอนเนี้ย สมัยเนี้ยโคตรโชคดีเลยอะที่แบบว่า ใน ปัจจุบันเนี้ยที่แบบสื่อโซเชียลอะมันเข้าถึงทุกๆวัยเนาะคือตัวเราเองอะก็อายุสามสิบสามใช่เปล่ามองกลับไปตอนอายุสิบห้า สิบหกประมาณเนี้ย เออเราก็ยอมรับแหละว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้าง mindset ไม่ดี เป็นคนที่มองอะไรแคบมาก จะเป็นคนที่มองว่าตัวเองถูกเสมอ ความคิดของฉันดีที่สุด อะไรแบบเนี้ย แล้วคือโลกเรามันแคบอะ ในสมัยนั้นนะ คือมันจะมองแบบไม่เห็น ไม่เห็นคนอื่นเลยอะ แล้ว มันเลยทำไม่ ไม่สามารถเห็นได้ถึงความต่างความหลากหลายของคนน่ะ แต่เมื่อในปัจจุบันเนี่ยคือมันมีสื่อโซเชียลแล้วใช่เปล่า เราก็แบบว่าก็จะเห็นทุกๆคนทุกๆที่แบบว่าทุกๆรูป รูปแบบอะ คนทุกๆรูปแบบ ก็มีแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะ คือแบบมันไม่ได้แบบมองแค่ คือแบบคนเรามันไม่ได้มองแค่หา หาว่าเหมือน เหมือนอย่างสมัยก่อนเนี่ย เราอะ ตัวเราอะก็จะเห็นแต่ดาราในทีวีใช่เปล่า ก็จะแบบสวยจัง เราก็จะมีความคิดว่า เฮ้ย คน คนหน้าตาดีก็ได้เป็นดาราอะไรแบบเนี้ย นึกออกเปล่า แต่สมัยเนี้ยคือแบบว่า คือเขาไม่ได้มองหาคนหน้าตาดีถึงแบบเป็นคนดังอะ แต่แบบ เขาแบบเป็นคนที่มีเอกลักษณ์จริงๆอะ ถ้าแบบว่าถ้าเห็นตามสื่อโซเชียลต่างๆอะ จะมีทุกรูปแบบ ทุกเพศ ทุกรูปร่าง สีผิว อะไรแบบเนี้ย ทุกเผ่าพันธุ์อะ ทุกเชื้อชาติอะ ที่แบบเขามีเอกลักษณ์เป็นตัวของตัวเองอะ คือโดยที่แบบไม่จำเป็นต้องมองหาความสวยงามอะ นึกออก เปล่า เออ ซึ่ง เราถึงบอกไงว่าโซเชียลสมัยเนี้ย คือ ที่อยู่สมัยเนี้ยคือดี มันทำให้เราอะมอง มองได้หลายแบบ ได้ทุกมุมมอง เหมือน เหมือนเราอย่างเงี้ย เราเป็นคนอ้วน เราก็อาจจะมองหาคนที่ออกกำลังกาย คนอ้วนที่แต่งตัว คนอ้วนที่แต่งหน้าแบบเนี้ย เออ ใช่เปล่า เพราะฉะนั้นเราอะ พวกเราอะ ควรดู ควรใช้ สื่อโซเชียลอะ ให้มันไปในทางที่ดีไม่ดีกว่าเหรอ คือเราอะก็แบบว่าเจอน้องคนหนึ่งอะนะที่อยู่ใน TikTok เนี่ยแหละ ก็โดนด่าที่เขาแบบมีรูปร่าง เอ่อ ก็อาจจะไม่ได้แบบเป็น beauty standard แล้วก็แบบ แล้วน้องเขาก็พัฒนาตัวเองอะ แล้วก็แบบมีคนไปว่าน้องเขาอะ ทั้งๆที่แบบเราควร มองมุมมองที่ดีดีกว่าไหมอะไม่ใช่แบบว่า เห็นว่าเขาไม่ถูกใจเราอะคือคือโลกเนี้ยก็อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปอะว่ามันแบบมันไม่ใช่มันไม่ใช่โลกแห่งความสวย มันไม่ใช่โลกแห่งความสวยงามมันนึกออกไหมอะมันมีมันมีทุกๆทุกๆแบบทุกๆให้เลือกสรรน่ะมันอยู่ที่เราจะเลือกสรรเองอะนึกออกปะ เออเป็นแบบเห็นคนไปว่าไปอะไรเขาแบบว่า มันก็แบบ มันไม่ใช่เปล่าวะ เออ <laughs> ก็ไม่รู้ดิ ก็แบบ เห็นแล้วก็ละเหี่ยใจนึกถึงแบบกระทู้พันทิปสมัยห้าหกปีก่อนก็ยังมีคนความคิดแบบนี้อยู่อ่ะ ก็ไม่อยากจะอะไรนักหรอก แต่มันก็นะ ถ้า <laughs> ตัวเราห้าเล่นพันทิปห้าหกปีก่อนก็เหมือนกัน ก็แบบเวลามีคนคนอ้วนถูกด่าทีไรก็แบบจะเข้าไป จะเข้าไปแจมอะไรกับเขาตลอดอะ คือมันไม่ใช่อ่ะ มันมันมันไม่ใช่กับการดูแค่เนี้ย เออ ประมาณนั้นอะ